ว่าจังไหนค่ะ
นางเอกสาว โอนิลมักแตงโมส้มส้มโอเพนภา
เบย
เปลี่ยนได้บ่ค่ะ
เปลี่ยนไปยังครับ
โอ้นี่น้ำมันโอ่งแดง
ให้
โอ๊ย
<laughs> หายก็เก่าอีก
ก็ดีจังเลยวะ
ยี่ละ
ค่ะ
ไอ้กับป่าปื้มตัวแห้งๆเห็นตัวแล้วมันก็หิ้วใจขึ้นมาไหลเติบเลยเด้
นี่ กูเมื่อย
หนูก็เกือบสิดีใจค่ะ แต่ว่าหนูก็คือพอคลิปอยู่กับโอ๊ต
จะน้อยแน่
ค่ะสมโอเพญนภาเสียงวิหกสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า ค่ะจังไหนกาฝากพี่น้องนะคะซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนางเอกน้องไม้คนนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกจากคนในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
งามบ่
งามขันบ่ใส่ถุงน่องมันสิงามกว่านี้
ฮะสุดยังก่อ
ถุงน่อง
โอ้
ให้ใส่เนี่ยมันเห็นดากแล้วนี่
ไปบ่เซถุงน่องกูก็เลือดกำเดาไหลทันตัวเนาะ
<laughs> หนูถามนะคะเป็นหยังสุดมันคือสันคักสันเนียแท้
ละ
คือบ่ให้ใส่แต่ส่งในรถ
โอ้ย เอา
เออจัดมือเอาแบบนั้นตามคำขอของเขาเนี่ย
นี่มาหาท่าท่ายไอ้เด้อ
<laughs> หนูประสดค่ะ
ตั้งสายาให้แล้ว
ว่าจังไหนค่ะ
นางเอกสาว โอนิลมักแตงโมส้มส้มโอเพนภา
เบย
เปลี่ยนได้บ่ค่ะ
เปลี่ยนไปยังครับ
โอ้นี่น้ำมันโอ่งแดง
ให้
โอ๊ย
<laughs> หายก็เก่าอีก
ก็ดีจังเลยวะ
ยี่ละ
ค่ะ
ไอ้กับป่าปื้มตัวแห้งๆเห็นตัวแล้วมันก็หิ้วใจขึ้นมาไหลเติบเลยเด้
นี่ กูเมื่อย
หนูก็เกือบสิดีใจค่ะ แต่ว่าหนูก็คือพอคลิปอยู่กับโอ๊ตอัน
เคียบยัง
โอ๊ตค่ะบ้าโอ๊ตสลองใช่อ่ะ คลิปที่ว่าไปจับแก้มกอดกันนะคะ
โอ้กะโอดฉลองใช้ไอให้ที่หนึ่งให้ตัวที่สองอ่ะ
พระเอก
อ้
เด้
โอ
าว้
ย
ปานกูบัด
เดี๋ยวที่สอง
ปานกลัวรถไม่ทั้งผัวทั้งเมียมาได้ไหม
เอาที่สองค่ะเอาค่ะ
กูเมื่อยก็
โอ้ก็บอกหยอกไปสละ
แบบเดียวกันตัวนี้
ค่ะ
เออ ในอีลีก็ดีเดี๋ยวแล้ว
อืม
มีสุดดนตรีคือหัวแห้งเหรอวะ
ยังไหวอยู่ บ่รู้ค่ะ
นักดนตรีไม่มีสิทธิ์
นี่เขาพักผ่อนสะก้อนออกมาพอกับพี่น้องส่วนล้มเลืองตะก่อนนะอีหล่าเนาะ
เฉยๆไว้ มันเหนือ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมไปตับแห้งไปตับอีไปโอ้ย ไปตับ
โอ้ย
โอ้ย จะแม่กูบ่สวงน้องหวงมาทางนี่ก็ได้
เสร็จแล้วกันกูกันกูงามขึ้นสมโอแล้วมึงจะหนาว
แต่นายเนาะ ปาด ซับเป็นหยังกระดอกกระเดียทนา
นะ
ปาด
ไม่ยังล่ะ
ปาด อย่าว่าสั่นว่าที่ตลา
เป็นยัง
บ้านอยู่ใกล้กันกะจริงเขาเก่าได้เบิ่งคักๆแน่ๆยังมาสดใสมามีออร่ามาหล่อคักหล่อเนี่ย
เป็นยังไง เอา คอยมาท่านถอดซื้อๆให้คอยถอดก้อนเดียว
ปา ด
เอ้ย
ถอดออกถอดออก
ถอดเสียออกแล้วกูว่ามันอยู่ในบาเกวันน้องยามา
โอ้ย เขาเอิ้นเทียนเกาหลี
ลีกะลีโพด
พี่น้อง หลังนกพงศกรฮอดกับว่ามีสิวพ่อเม็ด
เออ
เจ้าหูบ่ว่าไปใส่อีหยัง
ใส่หยัง
สบู่อาบน้ำฟอเล่ครับ
บ้า
ว่าแล้วว่ะ
ใช้แล้วขาวเนียนนุ่ม มีกลิ่นหอมสดใส หอมหอมครับบ่เสียงมาดมขีดตาแหล่ผมลองเบิ้ง
เออ อย่ามาหนวดมาหนวด
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฟอเล่นะครับ
บัดกูใส่ปุ๋ยอาบน้ำมันก็บ่ขาวว่ะ
เอียงก่อน
ปุ๋ย
เอา มึงกินตัวนั้นน่ะ
โอ้บักฮาเอ้ยผู้ใดผ้ามึงใส่ปุ๋ยอาบน้ำ
นั่นแหละอันนี้มันยังอาบได้เนาะปุ๋ยต้องอาบได้แล้ววะ
อย่าลืมนะผู้สาวหนาเวที ผู้ใดไม่กินขี้ตะแลเหม็นๆหรือว่าไม่กินต่อ อย่าลืมสบู่อาบน้ำฟอเล่ฟอเล่ฟอเล่แต่หน้าเวทีเปี่ยเอเล่
อัพ เฮ้ย
ว้าย จะจังหวะกันแบบทั่วทิพย์ทั่วแดนธนาห้านก็ได้
ว่าเป็นแต่เสียบันไดได้อย่างดมเบิ้ง
ปาดแพ้
ไอ้ยัง
บ้าอาบพ่อน้ำ
นี่ เฮ
โอ้้ย เอาเอาเอาไอเสียสาระให้ขวดหนึ่งสะเนาะ
ปา
เอ
ด
อเจ้า
เฝ้ามาหานกพงศกรไม่ได้อาบพ่อน้ำ ตอนนี้บ่มีกินโตมีแต่กิน
หนี
มึงก็เบาขาดทางนอกบักอดีกระได
ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากผิวงามอยากโตหอมขึ้นนกพงศกรเอาไปใส่เด้อพี่น้องเด้
เอา เขาเป็น
เออ
อสบู่อาบน้ำฟอเร่นะครับ
ผู้ว่า
ครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณทีมงานผู้จัดการใหญ่และกับผู้หลักผู้ใหญ่น้องวัวซอพร้อมแล้วกับพระเดชพระคุณนะครับผมหลวงปู่เจริญนะครับเป็นหลานไส้หลวงปู่ขอบพระคุณที่ให้ลูกให้เต่าได้มาทำการแสดงฝากผลงานกับพี่น้องมือที่สองนะครับมือนี้ครับขอบคุณพี่นะครับผมเจ้าหน้าที่นะครับทุกๆหน่วยงานพร้อมเด้อขอบคุณพ่อค้าแม่ขายขอบคุณทีมเถิงชาแนลครับขอบคุณไฟเสียงสีมือนี้จากยะไลติ้งดีไซน์และก็เคียงเสียงมวลม้วนมือนี้จากเจนุนาแด
ครับ น่าแมน
กบซาวสองพันแปดครับแล้วก็ทีมงานอาจารย์ดนตรีสุดหล่อของเราครับจากเสียงวิหกแบรนด์ด้วยนะครับ ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยครับ มอบพิเศษให้คนเมาอกหักทุกคนแล้วกันครับ
คนที่ยังไม่เมาแสดงว่าไม่มีเงินซื้อ ไอ้ถาตูดน้ำหมูก็ได้บุญ เออ